222 บาท หวานเจี๊ยบ คอมโบสวยๆต้องดีนี่กันเลยคนดู อารมณ์มันดีนะคนดู สวยจัดครับ500แล้ว สวยจัดครับ432เน้นๆครับผมช็อตนี้ ว้า โอ้โหตึงเปี้ย ตึงโคตรนะครับผมมาดู432 บาทนะครับผม แหม่โคตรสุด โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวจะลองซื้อฟรีเกมสักไม้ดูแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่า ก็มันเหลือนะครับผมมาดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผม เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับงานเลี้ยงของราชินีนะครับผมก็มาดูนะครับในทุน100 บาทผมจะรอดหรือเปล่านะครับก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะมาลุยกันนะฮะท่านผู้ชม ไปเริ่มกันเลยละกันนะครับเปิดแรกมา7 บาทครับผมดูไหลต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหลนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม มาครับคนดู มาแล้วครับคนดูยังไงต่อนะฮะ A มานะครับผมสวยสวย แล้วช็อตนี้ครับผม243 บาทครับคนดูไหลต่อครับผมดูอีก14 บาทนะฮะท่านผู้ชมแล้วโอ้โหคอมโบนรกนะครับผมดูชาตินี้ <laughs> โคตรรัวดูรัวจัดเลยนะฮะ มาสวยๆดีครับผมท่านผู้ชม แล้วมันตึงไงจังหวะนี้คนดูคนมันตึงอะนะ สวยจัดเลยดีครับผมรออะไรท่านผู้ชม มาสวยๆกันเลยนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมดู ตึงๆครับ266 บาทนะฮะ และโอ้โห222 บาท หวานเจี๊ยบ คอมโบสวยๆต้องดีนี่กันเลยคนดู อารมณ์มันดีนะคนดู สวยจัดครับ500แล้ว สวยจัดครับ432เน้นๆครับผมช็อตนี้ ว้า โอ้โหตึงเปี้ย ตึงโคตรนะครับผมมาดู432 บาทนะครับผม แหม่โคตรสุด โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนี่ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวจะลองซื้อ free game สักไม้ดูแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่า ก็มันเหลือนะครับผมดู ไปเลยครับแม่ต้อง bet หนักน้อยนะครับผมมี1,000 กว่าบาท bet 10 บาทซื้อที่750 บาท ลองซื้อดูสักไม้ดูนะครับผมว่า free game จะเป็นยังไงนะครับผมท่านผู้ชม Let's go ครับผม10ฟรีนะฮะ10ฟรี10ฟรี10ฟรี มา รู้สึกเหมือนแบบว่า free game ค่อนข้างที่เกลือนะ เชียเอไม่ออก เจ็บจี๊ดท่านผู้ชม มา ขอคืนหน่อย บึ้ม132ไอ้เชี่ยน้อยจ้ะ บึ้มโอ้2 บาทก็ดูเอมา สวยครับ90 กว่าบาท โอ้โหเกินไปนะครับผม230ซื้อไป750ผมว่าไม่ได้อะไรเลยสำหรับฟรีเกมนี้ ซื้อไปก็เท่านั้น โอ้โหไม่ไหวครับผมท่านผู้ชม เกินไปนะครับผม293 บาทขาดทุนดีครับรออะไรครับผมจังหวะนี้ก็ดู มาปั่นเราก็ได้วัดด้านนอก เชี่ยซื้อไม่เข้า วาย3ตัวครับช็อตนี้ขอลายสวยๆ ขอลายสวยๆครับผมมาดู แม่เมื่อกี้มีวายแต่ลายไม่เข้า 1,400 นั่นแหละสวย นั่นแหละคือทุน แค่นั้นแหละ ต้องการแค่นั้นแหละนะครับผมมาดู บอกแล้วว่ามันไม่ไหวเนี่ยครับผมมันไม่ไหวเรานะครับผมดูนะฮะ2,025 บาทนะครับผมดูช็อตนี้นะครับตึงๆกันไปนะครับผมบึ้มบ้ามซัมเบ้กันเลยนะ เฮ้ย2,300ไอ้เชี่ยเข้าอีกแล้วนะครับผมมาดู แล้วมันมาด้วยไงประเด็นอะแล้วมันมาด้วยไงครับผม วันนี้รับเต็มมาครับผมมาดู เชี่ย เล่นอะไรก็แตกนะครับผมค่ายพีจีช่วงนี้ <laughs> คนมันตึงอะนะคนดู ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เลิกเลยแล้วกันนะครับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวผมไปจัดให้นะครับผมดูนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.